สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ บรรยากาศนะคะ FC ตอนนี้ก็กำลังนะคะเข้าไปวัดตัวนะคะ เยอะมากเนาะ7วันนี้7ตำบลนะคะ อย่าพรุ่งนี้อีก7ตำบลเนาะก็จะเป็น2วันนะคะ วันที่3กับวันที่4นะคะ พรุ่งนี้อีก7ตำบลนะคะ วันละ90นะคะ FC นะ เอาปีนี้เอา180นะคะ180คนนะคะที่จะ ไปเป็นทหารนะคะวันนี้7ตำบลนะคะก็เอา90นะคะแต่ว่าคนมาคัดเลือกก็เยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC นะคะก็ผ่อนผันก็เยอะเหมือนกันนะคะ นะก็เดี๋ยวดูคนที่คัดเลือกจริงๆจะเหลือ ประมาณกี่คนนะคะ เพราะว่า นะ วันละ90แถวนี้รอ เอาหมายนัดนะคะใครที่ไม่ได้มาเอาหมายนัดตั้งแต่แรกเนาะก็จะมาเอาตรงนี้นะคะก็น่าจะเสียค่าปรับนะคะ นะบิ๊กก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเราก็ พูดยังนางคอกมอกอยู่หัน ยังไม่ได้เข้าไปนะ FC
เขาแม่ก็เอาไปรับรองแพทย์มาให้เขาก็มาผ่อนผันให้น้องกิน
โอ้นี่พวกผ่อนผันนะคะ FC ป้าดผ่อนผันเยอะ บ่แม่นครึ่งเลยบ่ น่าจะครึ่งนะคะพวกนักศึกษานะคะนักศึกษาพวกผ่อนผันนะคะโอ้เยอะมากเนี่ย เป็นแถวลายๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ผ่อนผันหลายกว่าคนเลือกบาดนี้ <laughs> โอ้เยอะมากเยอะมาก จะรอดบ่น้อบิ๊กเอ้ย โอ้ผ่อนผันเยอะนะ FC ผ่อนผันเยอะกว่าคนคัดเลือกอีก เยอะมากเยอะมาก เพื่อนรุ่นเดียวกับบิ๊กปีนี้ก็มี5คนนะคะ FC บ้านวังเยี่ยมเนาะมี5คนนะคะ อีกคนหนึ่งน่าจะผ่อนผันนะคะเพราะว่า เพื่อนเรียนอยู่นะคะ อันนี้พวกที่จะเข้าไป ข้างในเนาะไปวัดตัวนะคะ เพื่อจะได้กินข้าวอีกโดนเติบ เห็นไหม <laughs> สิบ่เหลือผู้ละใบบ่ละวะ ผ่อนผันหลายกว่าเลือกอะไร ว่าบ่ดี เฟรมใจบ่ดีแล้วบาดนี้ผ่อนผันหลายแท้สิว่า สิบ่เหลือผู้ละใบละใบบ่ใบแดง
เออเบิ่งผ่อนผันไปเป็นร้อยแล้วเบิ่งคนจับยังบ่พอน่ะซ้ำ
โอ้ย ย่านได้ผู้ละใบละใบอยู่เนาะ
เพราะว่าสองลูกอีสาน
โดนอยู่บ่ บ่พากันไปหากินข้าวก่อน
เว้ย
บ่
ฮะ
บ่โดนบ่โดนพากินข้าวก่อนแล้วนี่รถเฮาก็จอดอยู่
จักยังบ่เคยจับปานใด
กินใหม่ดิ
ว่าผ่อนผันลุกวืบไปหมดเลยฮะ ที่เหลืออยู่นี่ย่านเขาแจกไปเลยเหรอเนาะบ่ต้องจับละ พี่รถเฮาอยู่ทางพี่
เอิ้นตำบลเฮา
ปั้นกินได้ บักตีเด้จักไปทางไหนบ่านี่ บ่มาหากินข้าว มันเอาได้หรอบ่ใบอันน่ะ
บ่ได้บ่
บ่มีเบอร์มันบ่ รถจอดอยู่นี่ล่ะว่าอยากก็มาหากิน
เดี๋ยวโทรหามันก็ได้
เอาเราเรียนบ่
ไป
เราคือได้ผ่อนผัน
นั่นนะ
เออ
บ้านใดบ้านบะบ่ บ่บิ๊ก
อืม
มันแก้วเฮาบ่บิ๊ก
แก้วเฟรม
บ่
ถือ
คือบ่มีฝาดอก มันได้แจ๋ว
นั่งเลี้ยงสลายอยู่กูมันสิจับ
อยากกะย่างมากินเอา
ว่าแม่นหลายคน
ว่าผ่อนผันล่ะลูกบึ้มล่ะเมื่อกูว่า
ใจแป้วเบิด
เหลืออยู่นี่สิบ่ได้ใบแดงผู้ละใบเบิดบ่
180
เขาบ่ให้จับแล้ว
180มื้ออื่นนะ
แจกไปโลด
มื้อนี้เอา90คน
โอ้
90
คนก็มีสิทธิ์อยู่ มั้ง
สิทธิ์อยู่ครับ50 50แล้วเพราะว่าคนจับกัน
มันก็ยัง
เนาะ
คนสมัครอีกได้ไหม
โทรบ่รับเลย
ต้องเบิ่งคนสมัคร
คนสมัครอีก
สมัครเท่าใด30บ่ประมาณ 30
จักเพิ่นมาเว้าอยู่เด้อันนั้น
ต้องหาคนอันนี้แล้วเรียบร้อยก่อนต้องหาเขาไปข้างในก่อนจังซี่
อืม
แต่คนเข้าไปก็หลายแล้วเด้ล่ะ
เพราะว่าตอนนี้
เกือบ200แล้วล่ะ
รายชื่อบ่ทันอันนั้น
แล้วแต่ดวงล่ะว่ามันถูกก็ให้จังไดแล้วถูกก็จำเป็นต้องไปตัว
แม่นครับ คันถือก็ต่อไปเลยต่อหมู่ต่อจ้าไปเลย
อืม
ได้เป็นข้าราชการเนาะ
ให้บ่เอิ้นมันมากินข้าวนำบิ๊ก
ใช่ล่ะ
แล้วโทรบอกแล้ว
บ่บอก
นินแม่ดุกน่ะแม่เอิ้นแม่เฟรม
นี่ใส่ล่ะ
เด้มันซื้อน้ำค่ะ
ดุกดุกได้ยินบ่ล่ะ
บ่ บ่มีหมู่ <laughs> หมู่ไปเบิดแล้ว
เรียกตีมาเหรอ
แม่ เดบักตีแม่มันแฮ่งห่วงว่าลูกเว้าไทยบ่ได้ว่าซั่นเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
แล้วดุกมันไปเรียนนอก
อืม
ไปอยู่เด้แม่นได้ผัวนอกเนาะ
มากินของไง มาแม่หมอ
มากินเด้อ มาแม่กินบักม่วงนี่
ได้มาไป
มากอันนั้นกินไหม
อ่าไม่รู้ว่า
อุ้ยผลึกพะโลเนาะ ข้าเจ้าเก็บมาให้พระอะนะโอ้นี่แบบมันนี่มันหวานเลยเด้
เขาเอิ้นว่าบ่สมมุติว่า
มันยังสมอยู่
มากินไหมเผ็ด
โอ้ยเพิ่นต่อยเนาะมันละลน บักอันนั้นก็
มันบ่กินบ่
บักอิหยังก็บักเวฟบ่ลูกพ่อใหญ่ศรีนะอันนั้นก็ผ่อนผันเนาะ
มันเรียนเด้
มันเรียนได้เป็นกะ จากนั้นไป
เออ
เอาไอ้แฝงเรามาอย่างวะ
มันผ่อนผันหรือเปล่า
ฟาดคือผ่อนโดนแท้รุ่นใด
โอ้ยมันหลายปีเลยอีหยัง
อืม
รุ่นพระบ่
มันก็สิมาผ่อนอีกเด้นี่
บ่แม่นรุ่นน้องพระบ่วะ
โอ้ คือสิให้ผ่อนไป
พาแล้ว
พานุ
เรื่อยแท้
ผู้ใด
พี่แฟง หรือรุ่นเดียวกันบ่
แต่ว่ามันว่ามีสองใบแล้วเอาอีกใบหนึ่งมันว่าจักเว้าเรื่องหยังแล้ว
เออ3 ปีเพราะว่า
มันผ่อนผันสูงสุดได้5 ปี
บ่ แม่
ก็เห็นอัน งูเขาปะที่จะพูดนะไหมหนายแพงไหม
อันสุดสีแดงนะเห็นครับ
ตัวเม็ดว่ามันใส่กางเกงในอยู่บ่ <laughs> อ้าวบ่เห็นว่าหอยกางเกงในมันน่ะดอก
ฮะ
<laughs>
มันก็สิมาเอาง่ายนะบักห่า
เกิบเราก็ส้นสูงพุ่น
มากินแม่ตีเพื่อจะได้จับได้หมอ
เกิบก็สูงแท้
ได้กินไปก่อนเด้อ
ใจอ่ะหนังเขา
บ่เทใส่น้ำก็ได้
มันละลาย
มันละลายสิ
เนาะได้แก้วก็มีแบบตักแก้ว เอาอยู่บ่
ยินแม่บ้านนี่
ฟังซอยกันได้สูบเรือเขาจะประกาศ
บ่หลังเลยบ่หันแทบบ่ได้ยิน
เรือจับแล้วกัน ปดอยมาถ่ายรูปรวมอยู่ได้บ่เรือ
ใช่แล้วเนาะบ่ได้พ้อกันโดนหรอก
พอกันเมื่อชาติต้องการเท่านั้นแหละ
ได้บ่
ได้อยู่แก้วเฮามีสองใบอยู่เด้อล่ะ
โอ้มากินข้าวแล้วบ่ เกี่ยวบ่
กินข้าวบ่
เอาบ่แม่นดอกแก้วใบหนึ่งอยู่ไสบุ
กินแล้วบ่ มึงกินแล้วบ่
ว่ามันเอามาสองใบ
ฮะ
ได้แม่ซัก
เทให้เฟรม เอ้ยพลทหารหิวข้าว
มันสิเหี่ยน้ำจิ้มกันเบิ่งว่า
มันวางมาได้
เอามาหยังห้องน้ำก็แฮ่งบ่มีอยู่
ม่วงมัน
จังไดมาจับได้บ่
ยกโลดแบม
กระจกเอาเหรอ
กูบอกเลย เพลงเอ็นเพลงอาหารกินเมื่อกี้กูอ่ะ
ใครสิได้เปิดก่อนเท่านั้นล่ะ บ้านเฮาเด้